มีใครเห็นด้วยไหมครับ ยุคนี้การอวดรวยแบบเดิมๆ อาจจะไม่ปังแล้ว เมื่อก่อนแค่เราโพสต์รูปกระเป๋าแบรนด์เนม รถหรู หรือดินเนอร์หรูๆลงโซเชียลก็ได้ยอดไลค์กระจาย แต่วันนี้ใครหลายๆ คนเริ่มรู้สึกว่าแบบนั้นมันเชยไปแล้วครับ เพราะตอนนี้เทรนด์ใหม่ของคนรุ่นใหม่ คือการอวดความประหยัดครับ แล้วก็ไม่ใช่ประหยัดแบบเงียบๆนะครับ มันคือการประหยัดแบบตะโกน กินข้าวเย็น ห้าสิบ บาท ลงสตอรี่ว่าเหลือเงินเก็บเข้ากองทุนอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือแชร์แอปจดรายจ่ายพร้อมแคปชั่นว่ากำลังแข่งกับเพื่อน ใครจะเก็บเงินเก่งกว่ากัน เพราะสำหรับคนรุ่นนี้การมีเงินเก็บการวางแผนอนาคต และการรู้จักใช้จ่าย คือสิ่งที่น่าภูมิใจ แล้วมันก็เท่มากพอที่จะแชร์ให้คนทั้งโลกได้เห็นครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเทรนด์นี้มีชื่อเรียกว่า LoudBudgeting แนวคิดการบริหารการเงินและการออมของคนรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสในหมู่หนุ่มสาวชาวอเมริกัน และมันก็กำลังสร้างคลื่นความเปลี่ยนแปลงในหมู่คนไทยรุ่นใหม่ด้วย หรูให้ถูกจุดประหยัดให้ถูกทางเป็น keyword สำคัญของเทรนด์นี้เลยครับ เน้นเลือกใช้จ่ายกับสิ่งที่จำเป็นและคุ้มค่าเท่านั้น ไม่ซื้อสินค้าตามเทรนด์และสินค้าราคาแพง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ไม่วิ่งตาม iPhone รุ่นใหม่เพราะโทรศัพท์มือถือของเราก็ยังใช้ได้อยู่ หรือการที่เราไม่อายที่จะปฏิเสธเพื่อนเวลาเพื่อนชวนไปช้อปปิ้งกินบุฟเฟ่หรือมื้อหรูราคาแพง เพราะเรากำลัง challenge กับตัวเองอยู่ หรือพูดง่ายๆเลยก็คือ เราจะเน้นวิธีการบริหารการเงินตามความเหมาะสมของชีวิตเรา ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น เพื่อให้ตัวเราเองนั้นไม่ลำบาก แล้วก็ไปถึงเป้าหมายให้ได้เร็วมากขึ้นนั่นเองครับ สุดท้าย LoudBudgeting อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน แต่มันคือ mindset การเอาตัวรอดทางด้านการเงินในโลกยุคใหม่ อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับ